สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้ผมก็จะมารีวิวเนี่ยครับริวโซลเจอร์ครับ ก็เปิดตรงนี้ครับ มาเอาออกมาก่อนครับ แล้วก็สวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มากดตรงนี้แล้วปากจะอ้านะครับ แล้วกดตรงที่ขาแล้วมันจะเปิดนะครับ นี่ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วปิดครับ แล้วกดสองครั้งนะครับ แล้วกดสี่ครั้งนะครับ แล้วกดตรงนี้นะครับ ออกไปนะครับ เปิด แล้วกดตรงนี้นะครับ สีแดงๆ มันก็จะเด้งแล้ว เราก็เอาออกมานะครับ ก็ใส่อันนี้เข้าไปแบบนี้นะครับ ครับ ปิดครับ แล้วก็ปิดครับ ต่อไปเราจะเอาอันนี้ครับ ริวโซ อันนี้นะครับ สีเหลือง นะครับ กดตรงที่ขานะครับ แล้วใส่ลงไปครับ แล้วก็ กดตรงนี้นะครับ สองครั้งครับ ต่อไปนะครับ ให้กดสี่ครั้งครับ แล้วกดตรงนี้เหมือนเดิมครับ ครับ ต่อไปก็เปิดครับ ก็ ตรงนี้ครับ ใส่ลงไปครับ ต่อไปนะครับริวโซแข็งแกร่งนะครับ อันนี้ครับ กดตรงนี้นะครับ แล้วเสียบเข้าไปครับ ปิดครับ แล้วก็ ทำสองครั้งนะครับ แล้วทำสี่ครั้งครับ แล้วกดตรงนี้ครับ นี่ครับ เอาเอาออกมาครับ ต้องกดตรงสีแดงครับ มันก็จะเด้งออก มาแล้วครับนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปนะครับ แล้วตรงนี้ครับ เอาไว้ใส่ดาบนะครับ แบบนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องครับ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องจูเนียร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ